ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับผู้ชมมาสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่ให้ชนชาวมือบนนะครับ ได้พบกับชนชาวมือล่างนะครับ ก็คือผู้ที่ได้ดูรายการนะแล้วก็อยากจะสนับสนุนนะดูแลครอบครัวกำพร้านะในเรื่องของเด็กกำพร้านะครับ ก็สามารถที่จะร่วมกันนะกับมูลที่ศรัทธาชนได้นะครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมาที่ คลอง 18 ตำบลหมอนทองอำเภอบางเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวจะพาผู้ชมมาพบกับครอบครัวคุณฮาลิมะ กาญจนเกตนะครับ ซึ่งเธอต้องดูแลลูกกำพร้า2คนนะฮะแล้วก็หลังจากสามีเสียชีวิตเธออยู่กันยังไงนะเรื่องราวของเธอเป็นไงตามผมมาเลยนะครับ
I found a love for me, Habib Rasulullah, Sidna Nabi. He came to this world, peace be to thee. Habibi khair al-khalqi al-kullihim.
ครับผู้ชมครับผมพาผู้ชมมาที่บ้านเด็กกำพร้านะครับบ้านหญิงไม้ที่ดูแลเด็กกำพร้า2คนนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะเป็นบ้านเลขที่ 63/5 นะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะหรือตรงนี้เขาเรียกกันคลอง 18 นะครับ วันนี้นะฮะเราพาผู้ชมมาพบกับหญิงไม้ที่ถือว่าเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งนะฮะที่ หลังจากสามีเสียชีวิตเนี่ยเธอต้อง ฝ่าฟันนะฮะมาสุมชีวิต นะฮะ แล้วก็ ดูแลลูกกำพร้ามานะฮะแล้วก็โดยที่เธอต้อง จากไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยต้องมาหากินทำมาหากินโดยกับ คิดยังไงแล้วทำยังไงนะเดี๋ยวจะให้ผู้ชมได้พบกับหญิงไม้ที่วันนี้พาผู้ชมเข้ามาพบกับเธอก่อนเลยนะครับคุณฮาลิมะ กาญจนเกต นะอยากให้ฮาลิมะได้ให้สลามกับผู้ชมก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ก็คงจะ ย้อนกลับไป ตอนที่สามียังอยู่ก่อน นะ ตอนนั้นทำอะไรกันยังไงฮะ สามีมีอาชีพอะไร
ขับ ขับรถส่งอาหารทะเลค่ะ
อ๋อส่งอาหารทะเลส่งต่างจังหวัดหรือว่า
ส่ง ต่างจังหวัดค่ะไปบึงกาฬ
จาก จาก จากที่ไหนไปที่ไหนนะ
จากฉะเชิงเทราไปบึงกาฬ
อ๋อบึงกาฬโอ้จังหวัดบึงกาฬนู่นนะอีสานนู่นนะ
บึงกาฬ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้วิ่งวิ่งกี่ชั่วโมงเลยถึง
ก็ไป อย่างเย็นนี้ก็กลับถึงบ้านพรุ่งนี้เช้า
อ๋อก็คื
พรุ่งนี้เช้าหรือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อไม่ได้ค้างอ่ะก็คือวิ่งไปส่งเสร็จแล้วก็วิ่งกลับเลย
แล้วก็กลับเลยใช่ค่ะ
โอ้เหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยมาก
แล้วเรานั่งรถไปกับเขาไหม
ตอนท้องคนนี้ก็ไปอยู่แต่ว่าเผื่อได้ออกลูกคนนี้แล้วก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะทำ
อ๋อ อ๋อถ้า
แม่บ้านคือทำงานบ้าน
อ๋อดูแลบ้าน
ค่ะแล้วก็สามีก็ ซื้อวัวให้เลี้ยง ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงวัวกันมาก็ทำมาหากินกันมาเรื่อยๆแล้วก็ได้ตั้งท้องคนนี้
อืม อืม อืม
ยังมีอีกคนนึงก็ตั้งท้องคนนี้ได้ประมาณ4 เดือน
อืม
สามีก็ประสบอุบัติเหตุ
อืม
รถสิบ
เป็นอะไร
ล้อชนค่ะ ประสบอุบัติเหตุชนตูดรถสิบล้อค่ะ
อืม
ก็อยู่
ก็คือขับชนเองสิบล้อไม่ได้ชนเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
แสดงว่าหลับในใช่ไหมก็คือ
เขาไม่ได้หลับแต่คือรถอ่ะคือจอดอยู่ในที่มืด แล้วก็ไม่มีสัญญาณใช่ค่ะ
อ๋อรถเขาจอดอยู่อ๋ออืม
และเราก็มาด้วยความเร็ว
อืมก็
สามีก็มาด้วยความเร็ว
เขาก็ขับคนเดียวไม่มีคนนั่งเพื่อนด้วยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็
อืม
อยู่โรงพยาบาลได้7 วันโดยที่เขาไม่ได้คุยกับเราเลยแม้แต่คำเดียว
อืมอืมอืม
เขาก็เสียชีวิต
อืมอืม
หลังจากนั้นเราก็ดูลูกของเรามาคนเดียว
อืม ใช้ชีวิตกี่ปีตั้งแต่เริ่มแต่งงานกับเขาแล้วก็จนกระทั่งมีลูก คนนี้อยู่ในท้องเนี่ย
ใช้ชีวิตกันมาประมาณ4 ปี 3-4 ปีค่ะ
4 ปี 3-4 ปี
เผื่อ หัวหน้าครอบครัวหายไปคนหนึ่งก็คือ ทุกอย่างก็จบหมด
อืม
ตังค์ที่มีอยู่ก็ มีคนมาหยิบยืมไป
อืมตังที่ได้จาก
จาก
การทำศพของเขานั่นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ ทำ
มีอะไรบ้างอะที่เขาให้อ่ะพร
ก็มีพรบแล้วก็มีประกันรถ
บ ประกันรถ
ก็ได้มาประมาณล้านหนึ่ง
อืม
แล้วก็แบ่งให้แม่สามีไป300,000
อืม
แล้วก็เหลือที่เราอยู่
อันนี้ก็คือแบ่งตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เหลือที่เราอยู่ก็เราก็เก็บไว้แล้วก็ได้มีคนมาหยิบยืมเรา
อืม
เราก็ให้เขายืมแต่ว่า
กี่แสนให้เขายืมไปกี่แสน
ให้เขายืมไป700,000หมดเลย
หมดเลยเหรอ เอาเราคิดยังไงก็เราถึงให้เขายืมหมดเลย
เขา ได้เป็น พี่น้องกันห่างๆอะไรแบบนี้เราก็สงสารเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคืนให้เรา
อ๋อ อืม
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนเลย
ยันทุกวันนี้2 ปี
อืม
ก็ทำมาหากินเลี้ยงลูกไป
อืม
ซื้อไก่มาเลี้ยง
อืม
ขายไข่ไปเก็บไข่กินกับลูกไป
อืม ทีนี้ เราเคยคุยกันก่อนนอกรอบเนี่ย ว่า สามีคนเนี้ย เขาไม่ใช่มุสลิมเดิมใช่ไหม
เขาไม่ใช่มุสลิมค่ะ
เออลองเล่าที่มันเป็นยังไงแล้วก็ตัวเธอก็เคยออกไปจากอิสลาม
ตัวหนูเอง
แล้วกลับมายังไง
ก็ได้ออกไปจากอิสลามแล้วไปใช้ชีวิต
ตอนนั้น
ใช่แล้วก็
เพราะอะไรที่ออกไป
มี ก่อนหน้านี้ก็มีสามีมาคนหนึ่งก็คือเป็นคนพุทธ
อ๋อมีสามี อ่าอ่า
เราก็ได้ออกไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วก็มาเจอกับคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้อยู่เขาไม่ได้เป็นมุสลิมเดิมมาตั้งแต่ทีแรก
อืม อืม
แล้วก็เราก็เลยถามเขาเขานะชวนเรามาว่าให้มาอยู่ในมุสลิมไหม
อืม
เราก็บอกว่า เราเลยถามเขาว่าทำไมถึงอยากมาอยู่ในมุสลิม
อืม
บังก็เลยบอกว่า อยู่ในศาสนาเนี่ยแล้วนะมันสบายใจ
อืม
ฮาริมาแล้วก็เลยตัดสินใจมาอยู่กับบัง
อืม
เพราะว่ามะก็เป็นอิสลามอะไรเงี้ยก็เลยพากันมาหามะแล้วก็มาหาอิหมัมซาให้อิหมัมนิกาให้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่นั้นก็อยู่กันมา
อืม เราก็มารับอิสลามใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จ้ะเราก็รับใหม่อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่หลุดไปแล้ว
ใช่จ้ะ
กี่ปีอ่ะที่เราไม่ได้อยู่ในอิสลามตอนนั้น
ก็
ตั้งแต่เด็กป่ะ
หลังจากป.6 จบป.6 ไปก็ไม่ได้
ไม่ได้
มาอยู่เลยใช่
อ๋อก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนเขาหมด
ได้
อืม
ทำเหมือนเขาหมดกลับไปทางนู้นหมดเลยเป็นหมดเลย
มีเป็นหมดเลย ทำเป็นหมดเลยอ๋อ
ใช่
อืม
แล้ววันหนึ่งบังกระดึงกลับมา อยู่ทางนี้หมดทุกอย่าง
อืม ก่อนที่เขาจะขับรถชน รถสิบล้อเนี่ย
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นสักอาทิตย์สักเดือนอะไรเนี่ยเขาได้พูดอะไรกับเราไว้ไหม
เขา
มีคุยอะไรไว้พิเศษไหมหรือว่าที่ไม่เคยพูดเคยแล้วพูดไว้อะไรเงี้ยมีไหม
เขา เขาไม่
เหมือนสั่งเสียอะไรเงี้ยไม่หรือไม่มี
มี
ไม่มีเลยนะ
มีแต่ว่าเราเหนื่อยกัน
อืม
เดี๋ยวบ้างก็หยุดแล้วเดี๋ยวบ้างก็จะออกจากงานนี้แล้ว
อืม
มาอยู่กับลูกกับอะไรแบบนี้
อืม
แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ทันหยุดยังไม่ได้ทันในนั้น
อืม
เพราะก็ประสบอุบัติเหตุก่อน
อืม รู้ วันที่เขาเสียชีวิตเราอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านค่ะ
อยู่ที่นี่
ใช่
แล้วเขาชนที่ไหนตอนนั้น
เขาชนที่ แก่งคอย
แก่งคอยสระบุรีนะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนที่ว่าขับรถด้วยกันอ่ะเขาโทรมา
อืม
ในตอนนั้นประมาณตี 5ตี 4จะตี
อืม
5เขาโทรมาหาเรา
ว่า
เขาบอกว่าไปหาอาบาสไหม
อืม
ก็ถามเพราะว่าทำไมต้องไปหาเดี๋ยวอาบาสก็กลับบ้านแล้วเขาบอกว่าอาบาส ชนตูดรถสิบล้อรถชน
อืม อืมอืมอืม
ไปไหมก็เลยไปก็เอาลูกไปหมดเลยใน
อืม อืม
คนนี้ก็อยู่ในท้องแล้วกับคนนี้ก็
อืม
เท่าขวบกว่าๆ
อืม
ขวบจะสอง
ตอนนั้นไปถึงอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ไปถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นเราก็เฝ้าเขาตลอดไหมทั้ง7 วันก่อนที่เขาจะเสีย
ก็ วันแรกที
อืม่
ไปโรงพยาบาลน่ะ ก็ให้ญาติน่ะไปรับลูกกลับมา
อืม
เราก็อยู่โรงพยาบาลอยู่กับเขาแล้วหมอก็บอกว่าเฝ้าไม่ได้ต้องกลับบ้าน
อืม อ๋อ
หนูก็กลับมา ก็ประมาณ ตี 1หมอก็ได้โทรตามว่าเขาอาการทรุดลง
อ๋อ
เราก็ต้องหารถไปในขณะเวลาตอนนั้นก็แล้วก็เราก็
อืม อืม
ไปแล้วก็อีกวันนึงอ่ะ เราก็กลับแล้วก็สมองเขาก็ยังทรงตัวอยู่
อืม อืม
ก็ เราก็ เที่ยวไปเที่ยวกลับเอา
อืม
แบบว่าเช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยเราทำงานให้เสร็จแล้วก็เอาลูกคนเนี้ยฝากไว้กับคนข้างบ้าน
อืม
แล้วก็11 โมงเราก็ไปเผื่อเราไปเราก็ไปยืนดูเขาได้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านก็ประมาณบ่าย
อืม ก็กลับมาอืม
2 ก็ทำงัวทำอะไร
อืม อืม
ทำงานของเราเสร็จ
แล้วตอนที่เขาเสียชีวิตเราอยู่ที่ไหนวันที่เสียเลยวันที่เขาหมดลมถึงอายันเลยเนี่ยอืม
วันที่เขาหมด ใน ขณะเวลา6 โมงเนี่ยสุเหร่ากำลังจะมักกะริบเนี่ย
อืมอืม
โรงพยาบาลโทรมาเขาบอกว่า
ว่า
สมอง อาบาสเนี่ยคือไม่ไหวแล้ว
อืม
อาการไม่ไหวแล้วให้รีบไปก็ไปถึงเขาก็
อืม หมดแล้วหมดลมแล้วอืม
หมดเลยหมดลมพอดี
อืม วินาทีแรกที่เราเห็นเขาหมดลมคิดยังไงตอนนั้น รู้สึกยังไง
รู้สึก เคว้งคว้างไปหมดเลยค่ะ
อืม เอาลูกไปด้วยปะ อืม
ไม่ได้เอาไปฝากเขาไว้
อ๋อไม่ อืม
เพราะว่าเดินทางไกล แล้วลูกก็เล็ก
อืมอืม
แล้วเวลานั้น ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ
อืม
เพราะว่ามีเขาคนเดียว
อืม
ที่ว่าเลี้ยงดูเรามา
อืม แล้วก็ หลังจาก ทำศพพิธีศพเรียบร้อยนะฝังละหมาดเรียบร้อยเนี่ย หลังจากนั้นกี่วันเราถึงจะที่ว่า ตั้งตัวได้ว่าเราจะต้องสู้ต้องทำอะไรยังไง
ประมาณ 3-4 อาทิตย์อะค่ะ
อืม
เรื่องคดีความ
อืม
ต่ออะไรอะเรากว่าจะติดต่อเขาไปก็ประมาณ3 อาทิตย์
อืม
เพราะว่าเหมือนคนไม่มีสติ
อืม
ได้แต่ ป้อนข้าวลูก
อืม
ทำงัว
ก็คือเราก็ดำเนินทุกอย่างเองหมดเลย
คือ ทำได้ ใช่แต่ว่า
ทั้งเรื่องกฎหมายเรื่อง
ใช่ค่ะ
ศพของสามีแล้วก็เรื่องชีวิตที่เราต้องเป็นอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
อืม อืม แล้วเรามีรายได้จากไหน ตอนนั้น
ตอนนั้นไม่มีเลย
อืม
ไม่ คือเลี้ยงวัวน่ะมันไม่ได้ได้เลย
อืม
คือมันนานมากกว่าว่ามันจะได้แล้วก็อาหารก็ต้องซื้อ
อืม อืม อืม
น้ำมันที่ตัดหญ้าก็ต้องซื้อคือเราก็มี
อืม
ตังค์ที่ว่าเล็กๆน้อยๆน่ะมันก็ยังเก็บไว้
อืม อืม
ก็เราก็ต้องมาใช้จ่ายทุกวันทุกวันมันก็หมดไปเรื่อยๆ
อืม
แป๊บนึงค่ะ
แล้วเลี้ยงไก่ด้วยไก่นี่มัน
ไก่นี่เพิ่งมาเลี้ยง
ให้อ๋อเพิ่งเลี้ยงทีหลัง
ใช่เพราะว่าเราน่ะคือไม่มีรายได้อะไรแล้วแล้ว เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงถึงเราถึงจะมีตังค์ซื้อนมซื้อเพื่อให้ลูก
อืม
คือเราจะต้องมีใช้จ่ายอ่ะคือเราจะทำยังไงเพราะว่างัวเนี่ย คือเลี้ยงไปก็ยังไม่ได้ตังค์คือมันใช้เวลานานมาก
อืม
เราก็เลย
อืม
ไปหาตังค์มาหนึ่งก้อนเพื่อที่ว่าจะมาซื้อไก่
อืม หา หานี่คือหยิบยืมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
อืม
เอามาซื้อไก่
อืม
แล้วก็ปลูกผัก ได้เล็กๆน้อยๆผสมเล็กผสมน้อยซื้อนมให้ลูกกินซื้อ
อืม อืม
ขนมให้ลูก
อืม
ก็ พอได้หยิบจับค่าน้ำค่าไฟก็ถ้าไม่พอก็หยิบยืมคนอื่นนิดๆหน่อยๆถ้าพอก็
อืม อืม
ไม่ต้องอะไร
อืม กี่เดือนเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบเนี้ย ต้องหยิบตรงคนตรงนู้นตรงนี้มา
ตั้งแต่ เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ
อืมเมื่อปีแล้ว
จะ2 ปี
อืม
ปีกว่าๆแล้วอะค่ะ
อืม ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ยังเป็น
อืม อืม
วันนี้
แม่มาหยิบตัวดูดให้หนูหน่อย
ขนาดตอนนี้คือแก๊สที่บ้านหมดคือก็คือยังไม่มีตังค์ที่ว่าจะเติมแก๊ส
อืม อืม
ก็ได้หยิบยืมกระทะไฟฟ้าข้างบ้าน
อืมอืม
มาทำ
ใช้เสียบไฟฟ้าเอา
ใช้ทอดไข่ทอดอะไรให้ลูกกินไปก่อน
ไปหยิบตัวดูดให้หนูหน่อย
อืม
ไม่หยิบตัวดูดให้หนู
คือวัวเนี่ย
แป๊บนึง
สรุปวัวเนี่ยก็คือตั้งแต่สามีอยู่ซื้อไว้ให้เรา
ใช่ค่ะ
ให้เราเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าแสดงว่าเขาก็คิดล่วงหน้าแล้วว่าเขาอาจจะออกจากงานเพื่อจะมาใช้ชีวิตแบบเนี้ยเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไป
มาเลี้ยงวัว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ได้อยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับเมียนะอืม
ใช่อยู่กับลูกกับเมีย
อืม
เพราะว่าเขาอยากมีลูก
อืม อยากมีลูกอีก
เขาอยากมีลูกเขายังไม่มีลูกเขาอยากมีลูก
อืม
สัก 2-3 คน
อืม
เขาก็หนูก็มีผู้ชายมาให้เขาแล้วเขาก็อยากมีผู้หญิงแล้วก็ได้มีคนที่สองมาแล้ว
อ่า อ่า
เขาก็ยังไม่ทันเห็นหน้าคนผู้หญิง
ก็เสียก่อน
ใช่เขาเสียก่อน
อืม คนผู้หญิงนี่อายุเท่าไหร่นะตอนอัญญาใช่ไหมชื่ออัญญา
ใช่อัญญาค่ะตอนนี้
อายุเท่าไหร่นะตอนที่เขาเสียตอนเขาเสีย
ตอนที่เขาเสียหนูท้องได้4 เดือน
4 เดือนเองนะ
จ้ะ
ก็คือเกิดมาก็ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้วไม่คือไม่รู้จัก
แต่ว่า อัสรีนี่ได้เห็นแต่ว่าเขาก็ยังไม่เข้าใจมั้ง
เขาก็ยังไม่เข้าใจถ้าถามเขาเขาก็บอกว่าป๊าป๊าอยู่ในกุโบป๊าป๊าโดนล้อลงโทษอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อ๋อเขาก็เล่าอย่างนั้น
ป๊าป๊า ป๊าป๊าล้อเรียกไปอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
คือเราพยายามบอกเขาเขาก็ยังไม่เข้าใจเขาก็ถาม
ไม่ยังไม่เข้าใจใช่ อืม
เราอยู่ประจำเรื่อยๆ
อืม อืม แล้วทุกวันเนี่ยถ้าเวลาเขาถาม ถึง ป๋าเขาเนี่ยเรารู้สึกไง
<laughs> ก็ ร้องอะค่ะ
อืม
คือเพราะว่าเรื่องทุกอย่างมันฝังไว้อยู่ในหัวใจเรา
อืม
ก็ยังไม่สามารถลืมได้
อืม เขาดูแลเรามาตลอดนะอืม
ใช่เขาดูแลเราดีมาก
อืม
ไม่เคยให้อด
อืม มีอะไรที่ อยากบอกเขาแต่ยังไม่ได้บอก
ตอนเขาอยู่หนูตั้งใจทำให้เขาทุกอย่าง
อืม
เรื่องแม่บ้านไม่เคยขาดตกบกพร่อง
อืม
หนูตั้งใจทำที่สุด
อืม
ทุกวันนี้เลย ไม่เสียดายที่แบบว่า
อืม
เราไม่เคยทำให้เขาเลยนะทำไมวันนั้นเราไม่ทำให้เขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้เลยเพราะว่า
อืม อืม
ทุกครั้งที่อยู่กับเขาเราตั้งใจทำมาก
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องกับข้าวเรื่องเสื้อผ้าเขาไม่ต้องยุ่งเขาได้ออกไปทำงานข้างนอกเขาก็เหนื่อยพอแล้ว
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้อยากจะบอกเขาว่า เหนื่อยมาก
Why
ไม่ต้องการอะไรแค่อยากกอดเพราะว่าเขา คือคนที่ให้กำลังใจเราตลอด
อืม
เวลาเราอยู่ด้วยกันเรา จะคอยให้กำลังใจกันและกัน
อืม เวลาท้อเราคิดยังไงคิดถึงอะไร
เวลาท้อเวลาเหนื่อย
แม่ค่ะ
ก็จะละหมาดขอดุอา
อืม
นึกถึงเขานึกถึงอัลเลาะห์
อืม อืม
ให้มากๆเพราะว่าไม่ม
อืม อืมี
สิ่งใดที่จะมาช่วยบรรเทาอาการที่แบบเราเหนื่อยเราท้อได้เลย
อืม อืมอืม
ละหมาดอย่างเดียว
อืมดีอัลฮัมดุลิลลาห์
หนูละหมาด แล้วนะ
อืม
ละหมาดอิซาเสร็จแล้วเนี่ย ความคิดพวกนั้นอ่ะมันยังไม่หายไปเรายังเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับที่เราต้องดูลูกเนี่ย
อืม
เราก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำละหมาด
อืม
อาบน้ำละหมาดเราก็รู้สึกให้เราดีรู้สึกให้เราสบายใจ
อืม สามีเนี่ยไม่ใช่มุสลิมเดิม
ใช่ค่ะ
นะ แล้วเขาสอนเราเนี่ยเขาเอาความรู้อิสลามมาจากไหนยังไง
เขาเคยมีครอบครัวมาก่อน
ครอบครัวก็คือ
เขาอยู่ในใช่เขา
ครอบครัวมุสลิมใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขา
เขาเลิกกัน
เลิกกันแล้วก็เขาก็อยาก
อ๋อ
ชวนเราเนี่ยมาอยู่ในศาสนาอิสลามเราก็เลยตกลงกันว่ามาอยู่แล้วก็มานิกากันแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม อืม อืม
เรามีลูกแล้วหนึ่งคนแล้วก็ได้เป็นแม่บ้านแต่ตัวหนูเองน่ะไม่ได้รู้เรื่องกับ
อืม อืม เราไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
เพราะเราหลุดไปแล้วพูดง่ายๆอืม
ใช่หลุดไปแล้วก็คือเราไม่ได้นั่น บางก็มาสอนละหมาด
อืม
อาบน้ำละหมาด
อืมสอนทุกอย่างอะไรบ้าง
สอนทุกอย่าง
อืม
อันนี้ไม่ได้นะ
อืม
อันนี้กินได้นะแบบนี้ทำได้นะ
อืม อืมอืม
อาบน้ำยกฮะดัษ
อ่า
อาบน้ำไม่ว่าฮะดัษประจำเดือนหรือว่า
อืมอืมได้หมด
เขาสอนเราใช่เขาสอนเราหมดเลย
เขาสอนหมดเลยอืม ละมงละหมาดเนี่ยเขาก็สอนเราหมดอ๋อทำอีกแล้วทำอีกแล้ว
เขาสอนเราหมดเลย
อืม
ทีแรกก็ไม่เป็นแล้วก็ เขา เราก็ได้ศึกษามานิดๆหน่อยๆแต่คือเราก็ยังไม่คล่อง
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็คือพยายาม
เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยอืม
เรียนรู้ใช่เรียนรู้ไปเรื่อยๆเริ่มตั้งแต่อาลิฟบาตาพร้อมกับลูก
อืม อืม อืม
ทุกวันนี้ก็สอนลูกอยู่อาลิฟบาตาเราก็ไปเรื่อยๆ
อ๋อทำแล้ว อืมอืม
เริ่มไปอันไหนที่ว่าเราไม่เข้าใจเราก็ถาม
ผู้รู้
เด็กๆถามเพื่อนบ้านเอา
อ๋อ อ่ามันแบบอืม
จ้ะก็ถามไปเรื่อยๆ
อืมอืม
อันไหนที่ว่าเราอยากรู้เราก็ถามอันไหนที่เราไม่รู้เราก็ไม่ได้ถาม
อืม
ทุกวันนี้ก็เรียนหนังสือน่ะจบแค่ป.6
อืม
ทุกวันนี้ไม่เคยไขว่คว้าหาความรู้อย่างอื่นแล้วหาแต่อิสลาม
หาศาสนาอย่างเดียวอืม
เราอยากเอาศาสนาให้มากที่สุดเพราะว่าเราตายไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า
อืม อืมเราจะไปเจอกับอะไรนะทำแล้ว
ใช่แล้วเราก็เอาอะไรไปไม่ได้
อืมใช่
นอกจากศาสนา
ใช่ใช่
หนูก็เลยเน้นทางนี้มากกว่า
ก็ ดีแล้วดีแล้วก็สามีเนี่ยเท่ากับเขาเนี่ย ได้ที่แน่ๆเลยคือเขาเรียกว่าความรู้ที่ยังประโยชน์ความรู้ที่เขาถ่ายทอดให้เรา
ใช่จ้ะ
นะทุกครั้งที่เราละหมาดทุกครั้งที่เราทำความดี ถึงสามีหมดแล้วนะก็ทำแล้วตรงนี้ก็ถือเป็น ความภูมิใจของเราด้วยนะ แต่นี้ มาโฟกัสตรงที่ว่าตอนนี้ฮาลิมาคิดว่าเราเนี่ย ลำบากอะไรมากที่สุดช่วงเนี้ยถ้าเกิดผู้ชมดูอยู่แล้วก็อยากจะช่วยเราอยากให้เขาช่วยอะไรเรา
ค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีรายได้ แต่ขายไข่ได้วันละ1กระบะ
อืม
110 บาท 120 บาท
อืม อืม
ก็ต้องมาซื้อน้ำมันรถไปรับส่งลูกที่โรงเรียนค่าขนมเด็ก
อืม อืม
ถ้าเหลือเราก็เก็บไว้แต่ว่าก็มีบางวันที่เราไม่พอหรือว่าวันไหนที่เราขายไข่ไม่ได้เราก็ต้องเก็บไข่ไว้ขาย
อืม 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 อืม
ค่าน้ำค่าไฟตอนเนี้ยมัน คือมันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ของเรามาก
อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่านมค่าแพมเพิร์สคนเล็กน่ะ เขายังไม่ได้ถึงวัยที่ว่าเขาจะต้องอดนม
อืม
คนพี่เนี่ยไปโรงเรียนก็ขอนมโรงเรียนคุณครูใช่
อืม นมเรียนได้อืม
ให้คนน้องกิน
อ๋อ
ก็พยายาม เราพยายามลดให้มากที่สุด
อืม
แพมเพิร์สเราใส่เฉพาะแค่กลางคืนวันละ1แผ่น
อืม
กลางวันเราพยายามสอนลูกว่าให้ฉี่ให้บอกนะอะไรอย่างเงี้ย
ให้ฉี่เองอืม อืม
ถ้าเปียกเปื้อนเราก็เปลี่ยน
อืม
แล้วเวลาก่อนที่เราจะละหมาดเนี่ยเราก็บอกให้ลูกนะไปฉี่ไปอึให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็ถึงจะละหมาดได้
อืม อืม ก็แสดงว่าวัวเนี่ย ที่เราเลี้ยงเนี่ยก็ยังไม่เป็นรายได้
ใช่มันคือยัง
มันเหมือนแต่มีแต่ค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
เพราะมันต้องรอ รอบมัน
เพราะว่างัวเนี่ยถ้าเช้าเนี่ยเราปล่อยเดินเย็นเนี่ยเราต้องตัดหญ้าให้
อืม
แล้วก็ เราก็ต้องใช้น้ำมันตัดหญ้าเราก็ต้องซื้อตรงนี้ด้วย
อืม อืม
ฟางเนี่ย นาข้างบ้านเนี่ยเขาให้เราเราก็เก็บไว้
อืม อ๋อ
ก็ยังมีแบบว่าให้งัวน่ะไม่ให้อด
อืม
แต่ว่าหัวอาหารเนี่ยเราไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่ามันต้องใช้ต้นทุน
อืม
ซึ่งเราไม่มีตรงนั้นไปให้เขา
เอ๊ะปกติแล้วเนี่ยนะไอ้เลี้ยงวัวเนี่ยมันจะเป็นงานผู้ชายนะทำไม
ค่ะ ใช่
เราถึงมาทำแล้วทำไมเราคิดว่าเราทำได้หรือจำเป็นต้องทำหรือยังไง
คือส่วนตัว เราก็ชอบและสามี
อ๋อเราชอบอยู่แล้วอืม
ก็ชอบและสามี
อืม
คือเราอยากช่วยสามีเราก็เลยขอเลี้ยงวัว
อืม อ๋อ
สามีก็ซื้อให้
อืม
2-3ตัวแรกแล้วก็ออกลูกออกหลานมา
อืม อืม
ออกลูกออกหลานมาทีนี้ก็
ตอนนี้กี่ตัวแล้ว
ที่จริงอ่ะมันมีเยอะเป็น10-20ตัวแต่ทีเนี้ยคือ
ขายไป
เราได้ขายเลี้ยงลูก
ขายเพื่อจะเอาเงินมาใช้อืม
ใช่เอาเงินมาใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแพมเพิร์ส
อืม
ของลูกในทุกๆวันและในทุกๆเดือนของเรา
อืม
มันก็หมดไปเรื่อยๆจนเหลือ2ตัวเราก็ต้องเก็บไว้ให้มันยืนพื้นในคอกไว้แล้วก็
อืม อ๋อ
เดี๋ยวสิ้นปีก็จะออกลูกอีก
อ๋อ
เราก็ขอต่อล้อว่าอย่าให้มันเป็นอะไรไปใช่
อย่าให้เป็นอะไร
เพื่อที่ว่าเราจะได้ลูกของมันมา
แล้วไก่ อ่ะไก่นี่ก็คือ วันหนึ่งต้องมีหนึ่งกระบะ
ใช่วันหนึ่งต้อง1กระบะมีทุกวัน1กระบะ
ใช่ไหมไก่ มีทุกวันมีทุกวัน ประมาณกี่ตัวเนี่ยไก่
50ตัว 1 กระบะกับอีก10ใบอะไรแบบเนี้ย
50 ตัวนะ อ๋อ
40ใบ
ก็ถือเป็นรายได้ที่เราเอามาหมุน
ใช่แล้วลูกก็
ใช้ในชีวิตประจำวันอืม
เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็ทอดไข่ให้ลูกกินนี่แหละ
อืม
ถ้าวันไหนที่ว่าเดี๋ยวยังไม่พอที่ว่าจะไปซื้อผักซื้ออะไรมาให้ลูกกินเราก็
ก็ทอดไข่
ทอดไข่ให้ลูกกิน
ก็เป็นหลัก
ใช่เป็นหลักให้เขากินไป
ก็สรุปก็คือตอนนี้ถ้า ผู้ชมอยากจะช่วยก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้าน
จ้ะ
นะ แล้วก็วันนี้ ยังไม่มีค่าแก๊สเนี่ย
ยังจ้ะ
แล้วคิดว่าจะไปเอาที่ไหน
ก็ยังไม่รู้ก็ ยืมกระทะไฟฟ้าเพื่อนบ้านไปก่อน
อ๋อ
ก็ทำพอได้ว่าทอดไข่ให้ลูกกินต้มมาม่าให้ลูกกินไป
พอเติมแก๊สตอนนี้ก็ถังหลายบาทใช่ไหม
ก็เกือบ500 500
เกือบ 500แล้วนะ
นิดเหลือนิดนึงอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
ใช้มาประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์
อืม
ประมาณนี้เพราะว่าหมดแล้วก็เราก็ไม่ได้
อืม อืม
ไปนั่น
วันนี้ทางมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้ามาเยี่ยมกันนะ ก็มาให้กำลังใจกันนะแล้วก็ขอดุอาให้ ฮาลิมาเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลลูกนะทั้งสองคน นะแล้วก็ ดูแลกิจการที่ตัวเอง คิดว่า อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำรายได้ในอนาคตก็คือเลี้ยงวัว นะให้เติบโตได้นะแล้วก็ขอให้ ลูกๆนะได้อยู่ในหนทางอิสลามด้วยนะครับพร้อมทั้งตัวเธอด้วย ครับเราก็มีของ มามอบกันนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเงินบางส่วนมามอบด้วย ครับผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวพอสังเขปนะกับครอบครัวของ น้องฮาลิมาเนี่ยที่ต้องต่อสู้นะดิ้นรนกับ การที่ไม่มีหัวหน้าครอบครัวแล้วนะครับต้องเป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวนะเป็นพ่อ แล้วก็เป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกนะแล้วก็ ยังต้องลำบากนะกับเรื่องการ ที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายประจำวันนะผู้ชมสามารถที่จะ ช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้นะที่มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับ 029343495 นะหรือเบอร์สายด่วนศรัทธาชนนะที่เบอร์ 0819308713 นะครับซึ่งวันนี้นะเราได้ มาที่คลอง 18 นะแล้วก็ได้นำเรื่องราวให้ผู้ชมได้ รับทราบแล้วก็ได้ช่วยเหลือกันต่อไปนะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับคงต้องจากลาผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ผมอิมรอนคำวิไลจากลาผู้ชมไปเลยนะครับขอเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ผู้ชมที่ติดตามชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับได้รับริสกีที่กว้างขวางนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อัลลอฮฺรับอามานทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จากลาไปเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า